นี่คือยอดอ่อนของมะพร้าวที่เป็น ที่เรามาตัดออกนะ อร่อยนะ เนี่ย <laughs> บอนไซมะพร้าวนะ กินยอดได้นะสุดยอด
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ น้าเล็กมีโอกาสได้ มาดูแลบอนไซนะ เนี่ยบอนไซมะพร้าวของน้าเล็กเนี่ย ตอนนี้ต้นมันโตมากแล้วนะมันสูงมาก เราก็จะ จัดการ ทำเขียงนะตัดให้มันสั้นลงนะ เพราะว่ามันสูงมากเกินไปมันก็ไม่สวย เดี๋ยวมาดูว่า บอนไซ มะพร้าวของน้าเล็กเนี่ย ลักษณะเป็นยังไง นี่แหละก็คือ บอนไซมะพร้าวของน้าเล็กนะก็เป็นต้นแรกที่น้าเล็กหัดทำ ก็เลี้ยงก็ถือว่า งามพอดูได้นะ กะลาก็ยังไม่ได้ขัดนะ <laughs> ก็ เลี้ยงกันไปก่อนนะ นี่ฮะ ลำต้นของเขาออกมาเอ็นขึ้น ตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมลำต้นเขาสวยไหม โค้งงอขึ้นสวยเลย โชว์กะลาเนี่ย รากของเขาก็ ทางนี้ สวยงามนะ ทีนี้ ต้นมันสูงไปนะเห็นไหม สูงแล้วไม่สวย วันนี้นะเลยก็จะ จัดการสักหน่อยนะ ทำเขียงตัด ก็กะว่าประมาณนี้นะ ให้เขาแตกยอดใหม่ ก็มาลุ้นกันว่าจะ สวยขนาดไหน มาเริ่มกันนะใช้มีดอันเดียวก็เป็นมีดกีวีเราธรรมดาแหละมีดทำครัวเนี่ยแหละนะ ค่อยๆตัดแต่งฮะตัดแต่ง ต้องระวังฮะมีดคมด้วย เดี๋ยวเราก็จะผ่า ค่อยๆฉีกอย่างนี้นะมันก็จะง่ายต่อการได้ ตัดออก เรียบร้อยตัดออกไปละ มีดคมก็ต้องระวังฮะอย่าให้มันไป บาด โคนมันมากนะเดี๋ยวต้นมันจะเป็นแผล เปลือกหนึ่งออกไปแล้วนะกาบหนึ่งนะต่อไปกาบสองอยู่ฝั่งนี้เราก็ต้องกรีดนะกรีดตรงข้ามมาให้มันกลีบมันแยกกัน มันจะมีเปลือกหุ้ม แล้วก็ค่อย กรีด ข้างล่างนะ เนี่ยรอบๆเนี่ย ค่อยๆกรีดไปเรื่อยๆแล้วเราจะผ่านะ ผ่าอย่างนี้ นี่ เห็นไหมมันก็จะออก ค่อยๆกรีด เริ่มจะกรีดตามขวางด้านล่างก่อนแล้วก็กรีดตามยาวแบบนี้นะค่อยๆแยกออก ทำพวกนี้ต้องใจเย็นนะค่อยๆทำนะเพราะว่า เราใจร้อนไม่ได้ ใจร้อนเดี๋ยว ตัด ขาดหมดแหละนะต้นก็ขาดด้วย ไม่ใช่เฉพาะกาบนะ เราตั้งใจจะตัดเฉพาะกาบนะ นี่ กาบตัวนี้นี่เราต้องการเอากาบนี้ออก นี่ อะไรก็ตัดนี้ก่อนมันจะได้กรีดง่าย ต้องระวังมือฮะมีดคม เดี๋ยวมีดทำครัวมาทำ ถ้าเราฉีกนี้มันก็จะ ทำให้มีพื้นที่เล็กมันตัดง่ายเนี่ยเห็นไหมเอา เหลือตรงไหนเราก็ค่อยๆตัดไปแต่งไป ตัดต้องระวังอย่าให้ไปบาด ลำต้น ไม่งั้นเดี๋ยวลำต้นเป็นแผลอาจจะหักได้ ค่อยๆแต่งประมาณนี้แหละนะ กาบที่3ยังอยู่เพราะฉะนั้น เนี่ย มันยังอ่อนอยู่พวกนี้มันก็จะมีที่ว่ากาบเปลือกนี้รอบอยู่เนี่ยเราจะต้องกรีดเนี่ยพวกนี้ออกเนี่ย ใช้มีดกรีดไปเนี่ย ผ่า เห็นไหม มันก็จะแยกเป็น ฝั่งเลย นี่ แล้วนั่นเลยก็จะ ควั่นโดยรอบนะเนี่ยจะควั่นโดยรอบตรงนี้ ควั่นรอบ ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ค่อยๆกรีดลงเนี่ยค่อยๆกรีด แล้วก็แยกออกเนี่ยกรีดอย่างนี้แล้วก็แยกออก นี่แหละขั้นตอนการทำ บอนไซมะพร้าวนะ ทำให้มันเตี้ยลงทำให้มันสั้นลงไม่ให้มันสูงมากเกินไป ค่อยๆทำฮะนะ ทำเป็นขั้นเป็นตอนอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวนั้นเล็กจะ ให้มันเป็นชั้นนิดหนึ่ง คือตรงนี้มันอ่อนมากเราก็ต้องเลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเอาอีกสักกาบแล้วกัน แบบ โลภอีกนิดนึงขอโลภอีกนิดนึง ตัดไปกาบที่3แล้วเนี่ย มันจะตัดกาบที่4
เรื่องต้นไม้เราก็ ชอบเราก็จะเรียนรู้ งานสวนเนี่ย ถ้าเรารู้หลากหลายมันก็จะดี บอนไซนะเล็กก็ยังไม่เก่งนะก็เพิ่งเรียนรู้เนี่ย ก็หัดทำอันนี้เป็นต้นไม้ บอนไซมะพร้าวต้นแรกของน้าเล็ก ก็ทนุถนอมหน่อย ค่อยๆแต่งค่อยๆแต่ง เสียวฮะกลัวมันหัก ตัดใบออก มือต้องประคองไว้ด้วยฮะข้อเนี่ยไอ้ต้นเนี้ย ถ้าเราไม่ประคองต้นบางทีต้นหักอาจหักได้ ต้องค่อยๆตัดให้มัน ชิดเข้าไป ให้กาบมันขาด ใจเย็นๆฮะต้องใจเย็นๆ ออกละ ออกกาบที่ 5ไหม กาบที่5ก็ต้องสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง เอากาบนี้ สูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง ชักเริ่มโลภฮะชักเริ่มโลภ ทำได้แล้วก็เนี่ย เริ่มกล้า คือเราก็ดูจาก อาจารย์หลายๆท่านใน YouTube แหละนะ เอาหน่อยเอาหน่อยอีกนิดเดียวนิดเดียว ก็ดูใน YouTube นี่ก็มีเก่งๆหลายท่านนะแล้วก็ ชื่นชมเขานะ ที่เขามาแบ่งปันเรานะ เราจากไม่เป็นเลยก็ สามารถที่จะเลี้ยงได้ ขนาดนี้ แวบแม่จะขาดละ งานนี้ต้องใจเย็นๆนะ ถึง นี่แหละ มาดูกันว่าน้าเล็ก ปอกได้แค่ไหนนะ เดี๋ยวน้าเล็กก็จะตัดประมาณนี้นะ ตัดทิ้งเลย ไม่เสียดายละ นะ คมๆนี่แหละ ตัดใจแล้วตัดทิ้งแล้ว น้าเล็กจัดการตัดแล้วเรียบร้อยฮะนี่ เห็นไหมฮะเห็นขาวๆเหลืองๆนิดนึงก็คือเป็น ยอดใหม่นะที่เขากำลังจะขึ้นนะ ก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ความสูง น้าเล็ก จัดไว้ที่ประมาณสัก10 เซน คือก็แล้วแต่นะแต่ละคนจะทำแบบสั้นแบบยาวยังไงก็แล้วแต่นะแต่น้าเล็กใจไม่ถึงที่จะทำสั้นมากนะ ก็เอาประมาณ10 เซนนี่แหละ หลังจากนั้น เราก็จะเอาไปเก็บไว้ในร่มนะแล้วก็จะ มีอะไรมาครอบหน่อยนะ เดี๋ยวดูฮะน้าเล็กจะใช้อะไรครอบ นั้นน้าเล็กก็จะเอาพลาสติกมาครอบนะ ก็เป็นขวดพลาสติกเราธรรมดาเนี่ยแหละ ใส่ครอบไว้นะ คือ ประโยชน์ของการครอบก็คือป้องกันไม่ให้ หนึ่ง แมลง มาแทะกินนะ คือมันอ่อนอ่ะมันก็จะมีพวกหอยทากมีแมลงพวกอะไรเนี่ย มาแทะกิน ไอ้ ยอดอ่อนนะ แล้วก็ น้ำนะไม่ให้ฝนตกโดนใส่นะถ้าฝนตกโดนใส่อาจจะเน่าได้ นะให้เขาแห้งธรรมชาติ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ มาเขียงบอนไซมะพร้าวกันนะกับน้าเล็ก ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะ อาจจะไม่ใช่ ถูกต้องที่สุดนะแต่มันก็เป็นสไตล์ของเราที่เราเรียนรู้มานะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ